ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม SirOmiKing วันนี้ก็จะมา แนะนำตัวนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นภารกิจของทางเกม Zone4 นะครับ คนที่สมัครเป็น Caster Project เนี่ย ก็จะได้รับภารกิจอย่างนี้เหมือนกันทุกคนนะครับ ผมก็เล่นเกมนี้มานานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่เซิร์ฟเก่ายันเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้เปิดมาประมาณ 2 ปีเกือบ 3 ปีนะครับ ซึ่งผมก็เล่นมาตั้งแต่ แรกๆที่เซิร์ฟเปิดเลยนะ เซิร์ฟเก่าผมก็เล่นมานานเหมือนกันนะ ถ้าตีรวมๆก็น่าจะประมาณ 7-8 ปีนะครับ แล้วผมก็เป็นคนเดียวที่ 20 ดาวในเซิร์ฟนะครับ 20 ดาวในปัจจุบันนะผม 20 ดาวคืออะไร 20 ดาวก็คือ คนที่แต้ม ตรงนี้ครับ มากที่สุดในเกม ก็คือเยอะที่สุดในเกม คุณจะเป็น 20 ดาวได้ คุณต้องมีแต้มที่มากที่สุดในเซิร์ฟครับ เกมนี้ก็เป็นเกมต่อสู้นะครับ ซึ่งถ้าคุณแพ้ดาวก็จะลดชนะดาวก็จะขึ้นนะครับ ตามธรรมชาตินะ แพ้ลดดาวขึ้น เอ้ย แพ้ลดชนะดาวขึ้น ก็ ดาวเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 4 ระดับครับผม 1-5 ดาวจะเป็นดาวทองแดงครับ 6-10 ดาวจะเป็นดาวเงิน 11-15 ดาวจะเป็นดาวทอง 16-20 ดาวก็จะเป็น20 เอ้ย จะเป็นดาวรุ้ง ครับผม เนี่ยอย่างที่เห็น ก็ ขออธิบายนิดนึงนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ชอบเล่น PVP นะครับ แล้วผมก็มีตัวไก่ เอ้ย มีตัวเก่าอีกหนึ่งตัวที่เคยเป็น 20 ดาวเมื่อซีซั่นที่2นะครับ ในซีซั่นที่2 ถ้าเกิดว่าใครเล่นมานานแล้วก็อาจจะเคยพบเคยเห็นเคยรู้จักนะครับ ตัวละครนั้นชื่ออาคาซึกิครับผม แต่ผมจะเปิดให้ดูเลยกัน นี่ครับก็คือ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมาก่อน ผมหยุดเล่นตัวละครนี้ประมาณ 2 เดือนได้แล้ว แล้วก็มาเล่นตัว 20 ดาวในปัจจุบันนะ ตัวนี้ก็เป็นอาชีพพาร์ติโดครับผม ถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นอาชีพนี้ อาชีพนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความครบเครื่องหลายรูปแบบนะครับ คุณจะไปเล่น Duel Mode ก็ได้ Duel Battle หรือว่าซิงเกิลก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่าจะเป็นห้องทีม PVP ห้องทีม แบบมีทีมก็ได้ ก็เหมาะสมเช่นกันนะ เป็นสายที่ผมชอบมากๆ ก็ซึ่งเล่นมานานมากๆแล้วนะ สายนี้ก็จัดว่าเป็นสายหลักของผมเลย แต่พอเล่นนานไปมันก็ มีจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดอิ่มตัวครับผม ก็คือเล่นจนเบื่อ <laughs> ก็เลยเปลี่ยน feel ไปเล่น เทควันโดนะครับ ซึ่งก็คือตัวผมเองนะ ถามว่าทำไมถึงเล่นอาชีพเทควันโดอะเหตุผลเพราะว่า มันค่อนข้างจะมีไม้เด็ด จะมีความดุดันในการ combo นะฮะ ก็คือถ้าคุณโดน combo เจอคนเก่งๆเนี่ย combo ของสายนี้เนี่ย คุณอาจจะถึงขั้นปล่อยคีย์บอร์ดเลยก็ได้นะ ก็ประมาณนี้สำหรับสายเทควันโดครับ คนที่รู้จักผมอยู่แล้วก็ จะรู้ดีนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่น PVP เล่นทุกโหมดอะ ห้องทีม single duel mode ห้องแดง ก็เล่นทุกโหมด แต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทาง 1-1 มากกว่า ก็คือ ซิงเกิล 1-1 หรือว่าห้องแดง ประมาณนี้ครับ ผมก็ ชอบการ PVP ชอบการเล่น 1-1 เป็นชีวิตจิตใจนะครับ ใครที่อยาก PVP เล่น PVP ชอบเล่น PVP ก็สามารถสอบถามผมได้นะ ถ้าตอบได้ผมก็ตอบนะครับ เจอในเกมก็สามารถทักทายได้นะ ไม่ยิงนะผม ถ้าสงสัยอะไรก็ สามารถเม้นใต้คลิปผมได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้การแนะนำตัวสั้นๆของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ขอทางทีมงานนะครับผมโปรด เข้ามอง <laughs> บุคคลตัวน้อยๆอย่างผมด้วยนะ คนที่อยาก มีตัวตนอยากมีสังคมในเกม ZONE4 นะครับ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ